สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ๆยังไงมาเลยค่ะอยู่ๆอยู่ๆก็กลายเป็นคุณพ่อซะอย่างนั้น
ครับ ครับเป็นป้าปาครับ
ยังไงคะ
ก็มีลูกชาย2 คน
อ่า
เออ
แล้วมาอยู่ๆตัด
ไม่ใช่ 2 คน 2 ตัว
อ่า ว่า
ใช่
ทำไมอยู่ๆตัดสินใจ
แต่ทำไมถึงอยากเลี้ยงเพราะอะไร
คือผมมาอยากเลี้ยงมานานมากแล้วครับ
เออ
น้องโกลเด้นนะ
เออ
ใช่อยากเลี้ยงโกลเด้นมานานมากแล้วแต่ว่ารู้สึกแค่ว่าตอนเนี้ยช่วงเนี้ยพร้อมที่จะเลี้ยงแล้วจริงๆก็เลย ตัดสินใจไปดู
อืม
แล้ววันที่ไปดูอ่ะคือใจอ่ะตอนแรกจะเอาตัวเดียวแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากได้2 ตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าเราคิดว่าวันหนึ่งที่เราทำงานเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับเราจะไม่มีเวลาอยากให้เขาอยู่เป็นเพื่อนกันเล่นกันวันนี้เราไม่อยู่เขาจะได้ไม่ติดคนมากอะไรอย่างงี้ แต่ไปถึงก็คุยไปตัวเดียว
เออ
อ่า
เจ้าของเอามา2 ตัวมาวางแล้วบอกว่าเป็นพี่น้องกันพ่อแม่เดียวกันผมก็ไม่รู้ว่าจะพากมายังไงก็เลยเอามา
อ่า เออ
อ่าก็โดนตกไปเลย
หมดเลย ใช่ ใช่ครับ
ทีเดียวสองตัวเลย
ใช่ครับ2 ตัวเลย
เลี้ยงยากไหมพี่โอเหมือนที่เราคิดไหม
นั่นไหม
ไม่ยากครับคือยากอะมันไม่ยากแต่ว่าน้องเขาซนแล้วน้องเขาต้องการแบบเวลาเราต้องให้เวลาเขาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ
เออ อืม
เออาจจะเข้าห้องน้ำอาจจะทำธุระของน้องเขาหรือว่า
เออ
พอเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆนั้นนะเขาก็จะเห่าเรียก
อ๋อ
ไม่ได้เห่าแบบโมโหแต่ว่าแบบเรียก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 อ้อนอ้อนอ้อน
เออ ให้มาหา คือเขาอยากเล่นใช่ไหม
น้องอ้อนครับ
แต่โกลเด้นเขาติดเล่นมากเลยนะแล้วเรามีเวลาน้อยมันเราจะทำยังไงอ่ะ
ใช่ มีน้องชายช่วยเลี้ยง
อ๋อ
น้องไทย ใช่
คือเขาจำเราได้แล้วตอนนี้ต่างจากที่เรารับมาจากฟาร์ม
ผมว่าเขาจำได้ครับ
อืม
ผมคิดว่านะ <laughs> คิดว่าจำได้แล้วคิดว่าจำได้เพราะว่าเห็นหน้าแล้วก็เดินมาเล่นด้วยเลยแต่ถ้าเป็นแบบคนอื่นมาบ้านยังไม่ขนาดนั้น
อืม
ครับจำได้แต่ว่า ยังไม่ได้โฟกัสเราขนาดนั้นจะยังติดเล่นกันเองเหมือนเด็กอะเด็กที่แบบว่าจำป๊าป๊ามามาได้แต่ว่าติดเล่นกันเองมากกว่า
อ่า มาได้ ตั้งชื่อแล้ว
ตั้งชื่อแล้วครับ
อ่าจะตั้งชื่อว่า
ชื่อว่า
ชื่อน้องโกกับน้องเด่นครับ
ทำไมเออทำไมอย่างนั้นอ่ะทำไมยากชื่อ
อ๋อยากเลยง่ายๆเลยเนาะ
ตอนแรกตัวที่ผมบอกว่าอยากมีตัวเดียวอะจะให้ชื่อน้องเด่น
เออ
อ่
อ๋อ
ทีนี้พอมาอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้อยากให้ชื่อโกเอ้ยอยากให้ชื่อเด่นอยู่
า
เออ
ก็เลยแบบยังไงดีโกเด้นโก
อ่า
ง่าย
เด้นโกเด้นวันนี้เราโกเด้น
แล้วมาไหม
มา
อ่า
แต่ถ้าน้องเขาร้อนหรือว่าน้องเขาหิวอะไรจะไม่ค่อยมา
อืม
เขาจะงองแงมากกว่า
แล้วเราจะมีเวลาเหรอเรา
ไม่เห่อแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าเห่อแล้วกันเรียกว่าให้เวลากับน้องพอมีเวลากับน้องเราอยู่กับน้องแล้วเรามีความสุขเนี่ยเราก็เลยถ่ายวิดีโอเล่น
อืม
แล้วมันทำให้เราแบบอยากกลับบ้านไปเจอน้องมาก
เนี่ยครับผมอยากกลับบ้านมากเลย
ๆอ่ะกลับไปเลยลูกสวัสดีครับ
ไม่คือเหมือนเราต้องให้เวลากับน้องไงแบบด้วยความที่น้องยังเด็กอะไรเงี้ยครับลูกยังเด็กก็เลยแบบว่า อยากให้เวลาเขาเยอะๆอยากให้เขาโตมาแบบดีที่สุด
แปลว่าก็มีช่วงคิดถึง
เพราะตลอดเปิดกล้องดูอะไร
โอ้โอ้เหมือนมองกล้องมองกล้อง
จะมีไปส่งแบบโรงเรียนบ้างไหมพี่โอมเพราะว่า
เออเธอมองกล้องเวลาตอบเนี่ยเออ
ครับอ๋อ
บางคนเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบพาไปส่งโรงเรียนเพื่อแบบวินัยน้องเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวครบ2 เดือนเดี๋ยวพาไปหาหมอตอนนี้ประมาณ50
อ่า
วัน50 กว่าวัน พาไปหาหมอเสร็จก็จะถามหมอว่าควรจะไปยังไงต่อเพราะว่าผมก็ไม่เคยเลี้ยงยังไม่มีประสบการณ์
เออคือเลี้ยงอันนี้คือแบบจริงจังเลยกะจะดูแลจริงจังเป็นแบบ
จะมี plan ไหม
จริงต้องจริงจังสิครับมีชีวิตอ่ะ
เออ เออ
ใช่ใช่
เออ
คือหมายความว่าแบบเป็นทฤษฎีต้องปรึกษาคุณหมอเหมือนเลี้ยงลูกเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยครับ
เห็นบอกว่าค่าใช้จ่
อืม
น่าจะมันไม่ถูก
ายก็หนักเหมือนกันไม่ได้แบบว่าถูก
ก็นิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้มองเรื่องนั้นครับ
อ่า
แสดงว่าก่อนเลี้ยงเราได้ทำการบ้านไหม ดูนู่นดูนี่หมายถึงว่าเราวิธีการเลี้ยงหรือดูแลน้องต้องใส่ใจน้องอะไรยังไงบ้าง
ทำการบ้านคร่าวๆแต่ว่าพอยังไม่เจอของจริงอะไม่รู้หรอกอย่างบางคนก็บอกว่าไม่ดื้อไม่ซนเล่นเฉยๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นไงพอเจอกับตัวก็โอเคเริ่มปรับตัวได้อะไรเงี้ยครับ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมโอมเพราะสองตัว
ก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับคือผมว่ากินแพงกว่าผมกิน ใช่
คือเราเลี้ยงยิ่งกว่าเราอีก
คือค่าไฟผมขึ้นมา
ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเราอีก
จาก 3,000 เป็น 8,000
คือต้องเปิดให้น้องตลอด
ใช่ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใจรัก
หรือว่าทำห้องให้เขาเลยเหรอหรือยังไง
ก็ให้พื้นที่เขาเลยจากโซนที่ผมเคยอยู่มีพรมวางสบายๆก็เอาพรมออกหมด ขยับโซฟาไปอยู่มุม
เออ
บ้านสวยน้อยลงแต่เป็นพื้นที่ให้น้อง
อ่า เริ่มเละยังเขาเริ่มเขาคันฟันไง
เริ่มตอนนี้เริ่มแล้วตอนนี้
เออแพะอะไรบ้าง
วันนี้สดๆเลยครับพาขึ้นมาก่อนบนโซฟาก่อนมานี่
แพะอะไร เออ
ฉี่
บนโซฟา
เฮ้ย
เธอกลับไปนี่ขาไม่เหลือแล้วนะ
เบาๆ เออแต่ว่า
โซฟาเป็นโซฟาทั้งคืนแล้วนะ
โซฟาเธอไม่ได้เหลือละ
ให้ใจดูให้อยู่ครับ
ใช่ใช่
เออก็คือดู เปิดแอร์ให้น้องตลอดไหมคะ
เกือบตลอดครับช่วงนี้อากาศร้อนครับแต่ถ้าเป็นฝนตกก็ไม่ค่อยเปิด
ก็มีมองกล้องไว้ส่องน้องตลอด
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ติดตั้งกล้องไว้ส่องน้องเวลาเราออกไปข้างนอก
ใช่ครับ ติดครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไว้แค่เวลาออกมาข้างนอกเวลาบางทีแบบผมทำอยู่หลังบ้านผมก็เปิดดู อะไรอย่างเงี้ยใช่
คุณก็ดูเป็นพ่อแล้วนะเขาขนาดเธอ
เออ
ไม่รู้
ต้อง
มันเป็นพ่อ
อ่ะ
คิดถึงต้องแบบอยากกลับบ้านอย่างเงี้ยนะ
จริงนะ
ให้ทำไงได้เราซื้อเขามาแล้วเราแบบว่าเราเลือกที่จะรับเขามาเลี้ยงอ่ะเราตั้งใจที่จะเลี้ยงอยู่แล้วแล้วเรารัก ด้วยความรักจริงๆ
ก็ต้องดูแล
มันเริ่มเหมือนเห็นตอนที่ผมเด็กๆแล้วแบบ
เออเออ
ป๊าม้าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่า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 
เริ่มเข้าใจความเหนื่อย
ยังไม่เริ่มยัง
เออ
ยังไม่เริ่มหนูยังไม่
ไม่เหนื่อยยังไม่เริ่ม
ยังไม่นิดนึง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 
เริ่ม
จังหวะที่เราไม่จังหวะที่เราไม่อยู่บ้านจะมีคนดูแลไหมโอ้
นี่เพิ่งจุดเริ่มต้น มีครับมีครับมีน้องชายอยู่ครับน้องชาย
ก็สลับกันดูแล
ใช่ครับถ้าวันไหนไม่อยู่เลยแม่เข้ามาครับ แม่เข้ามาช่วยกันอยู่
ตอนนี้ก็คิดถึงแล้วเนาะ
คิดถึง
เดี๋ยวให้น้องกลับไปหาน้องนะ
ละ ล่าสุดออกกำลังกาย
อ่า
ครับ
โอ้เป็นไงหุ่นคะหุ่นเราจะไม่สบายไอ้กล้ามชัดขนาดนั้นหรือยังไงฮะ
ก็ ลีนครับช่วงนี้ลีนจัด
เรามีเป้ายังไงถึง
โชว์เยอะเหมือนกันนะพี่โอมพักหลังอ่ะ
ไม่ได้โชว์
ฉันไม่มั่นใจเลยว่าตอนนี้มันยังไงแล้ว
เอ้า
ไม่ได้โชว์อะไรขนาดนั้นโอ้โหภาพเป็น
ก็เราตั้งใจเล่นมาเราก็ต้อง
อันไหนล่ะ
ไหนอะฉันไม่เห็นเลย
ไหนล่ะ
มันเป็นยังไง insert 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 หน่อยไป
ไหนล่ะ insert สิ ไม่เห็นไม่เล่น
ไม่อยากดู
ห้องน้ำไปทางไหนห้องน้ำไปทางไหน
คนทางบ้านเขาอยากดู insert ไปหน่อยไป
ในไอจีไง
ที่ใช้เวลา
วัน นี้เมื่อกี้ไงเมื่อกี้งานเตะบอลผมก็แอบแบบ
ไม่ใช่ไงในไอจีมันอาจจะนานแล้วไง
ฉันเห็น
นี่เช็ดหน้าเช็ดหน้า
หรอ
ไม่พี่ไม่
ใน
นี่
เห็นนะ
เช็ดหน่อยมันเหงื่อมันออกนั้นเช็ดหน่อยดิ
ใช้เวลาปั้นนานไหม
ผมว่าไม่นานมากแต่ใช้วินัยครับอยู่ที่ความสม่ำเสมอในการทำ
เออ
ถ้าเราจริงจังแล้วเราแบบควบคุมมันจริงๆแล้วตอนที่จังหวะที่เราทำเราทำจริงๆมันจะได้ออกมาแบบนี้
รวมในเรื่องการกินด้วยไหมอาหารที่ข้าวไม่เลยใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่คุมครับกินธรรมชาติชาวบ้านกินเลยครับ
ใช่
พอใจแล้วเนาะพี่โอมเนาะหุ่นตอนนี้เนาะ
พอใจครับ
แต่กล้ามเราชัดมากเลยนะ
คือเอางี้ดีกว่าผมมาต้องการให้หน้ามันเรียวพูดตรงๆไม่ใช่ไม่เล่นกล้ามแบบเพื่อให้หน้ามันเรียว
เออ
เพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่ผมไม่กล้าฉีดหน้าแบบพูดตรงๆเลยพวกฉีดให้มันเป็นกรอบแบบผมไม่กล้าฉีด
อ๋อกลัวเข็ม เออ
พอไม่กล้าฉีดแล้วผมต้องแบบทำไงก็ได้ให้ตัวมันลีน
อ่า
พอ fat มันลงหน้ามันลงด้วย
ลงเองอัตโนมัติ
ใช่ครับก็เลยเป็นสาเหตุ
กลัวเข็มเหรอพี่โอมกลัวเข็มอย่างเงี้ย
ไม่อยากทำครับ
เออ
ใช่อยากให้มันมีความธรรมชาติไว้
อ่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็คือแปลว่าโดยปกติไม่ใช่คนที่ถ้าอ้วนแล้วออกหน้า
ไม่ครับ ออกหน้าครับ
ก็เลยต้องลดน้ำหนัก
ก็เลยต้องออกกำลังกายแลก
อืม
ลดน้ำหนักก็ไม่เชิงเพราะว่าผมก็ไม่คุมการกินผมก็อยากมีความสุขกับการกินอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
เออ
แลกกันเวลาออกกำลังกายก็คือออกหนักอย่างที่ในคลิปเวลาผมลงเรื่องออกกำลังกายก็คือต้องแลก
แต่อย่างนี้คุณต้องมีวินัยมากเลยนะ
ครับวินัยอีกเรื่อง
อืม
งานเซ็กซี่เข้าพร้อมรับไหมครับ
เวลายก
พร้อมครับมาเลย
อ่า
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บพี่โอมขอบคุณครับพี่แจ๊คครับลูก อ่ะพี่โอมพี่โอมก็ไม่นะ
เวลา insert เดี๋ยวนี้ต้องทำยังไงนะ
ยืนทำไมไม่เคยออกงานเหรอ
ไม่ อ่ะ
เรื่องแบบ
อาจจะต้องถอดเสื้อ
ยืนเท่ๆหนึ่งสอง
เวลา insert ต้องถอดเสื้อ
เสื้อพี่เห็น เสื้อ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนึ่ง
เวลา insert ต้องถอดเสื้อ
เลือกใช่ไหมน้องหมาไม่มาอ่ะ
สอง หนึ่งสองอ่า
เออเดี๋ยวไปเอาลูกในฮะ เดี๋ยวมันไม่มีภาพ insert ไงเธอ
ไม่เป็นไร insert ก็
ต้องถอดเสื้อใช่
เหงื่อหยดแล้วออม
ฮะไม่มีเลยแห้งก็ดี
ออกมากล้อง แต่เหงื่อเปียกแล้วลูก
เออซับเหงื่อหน่อยไป
ไม่ใช่เกินกับไม่
เดี๋ยวนะที่พี่ถามว่าอะไรจะเอายังอ่ะ
เอาแต่ยังฝั่งนั้นจะมาฝั่งนี้บ้าง
คือ insert นี้ต้องเป็นแบบวิดีโอหรือเป็นรูป
เป็นวิดีโอ
อ๋อคือผมต้องขยับนิดนึงใช่ปะอ๋อโอเค
ใช่ขยับขยับ
เหงื่อดู
อย่างนี้เหรอ
อะไรของเธอ
โอ
เออ
เธอ
เคโอเค
ยืนไปมองกล้อง
จะมีงานมากี่ปีก่อน
ตรงนี้หน่อยจ้า
ได้ดูมากลูก
เดี๋ยวไล่กลับไปใหม่
เออนั่นแหละนั่นแหละเธอก็เล่นไปเออนั่นแหละ
แต่พี่ยังไม่มี insert six pack นะพี่ยังไม่มี
เออพี่ยังไม่มีเลยอ่ะ
โพสเต็มไอจีเลย
มันไม่เหมือนกันนะดิ
มันนานแล้วหรือเปล่า